ข้าพเจ้าชื่อนางสาววันเพ็ญ ชื่นสุวรรณ ตำแหน่งครู โรงเรียนวัดคลองคุ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสมุทรสาคร จบการศึกษาปริญญาตรี คณะครุศาสตรบัณฑิต เอกภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อปริญญาโท หลักสูตรศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขานวัตกรรมการบริหารการศึกษา ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ ปัจจุบันสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง วิชาภาษาอังกฤษ วิชาทัศนศิลป์ และงานบ้านค่ะ ชั่วโมงการสอน สิบแปด ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีต่อสัปดาห์ ภาระงาน สามสิบสาม ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีต่อสัปดาห์ อายุราชการ สี่ ปี สาม เดือน ผลงานการจัดการเรียนรู้ ด้านบูรณาการเทคโนโลยีที่ทันสมัย เทคโนโลยีที่สามารถถ่ายทอดเนื้อหาได้อย่างเข้าใจ ข้าพเจ้าผลิตเกมออนไลน์ด้วยเว็บ Kahoot Quiz ใบงานออนไลน์จาก Live Worksheet ผลิตสื่อการสอนออนไลน์ผ่านช่อง YouTube ของตนเอง ด้านการบูรณาการชุมชนท้องถิ่นในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าบูรณาการวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ดังนี้ ประเพณีตักบาตรน้ำผึ้งของชาวไทยรามัญ การศึกษาธรรมะในสถานในศาสนสถานบริเวณชุมชนท้องถิ่น และการร่วมงานเปิดบ้านวิชาการเพื่อศึกษาความรู้เกี่ยวกับการประกอบอาชีพในระดับ ปวช ของมหาวิทยาลัยในท้องถิ่นค่ะ ด้านการเปิดพื้นที่ให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมและแสดงศักยภาพ ข้าพเจ้ามีการนำเทคนิคการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนได้คิดวิเคราะห์และมีส่วนร่วม ครูมีหน้าที่เป็นผู้ชี้นำและฝึกนักเรียนให้สร้างสรรค์ผลงานด้วยตนเอง ด้วยกระบวนการ Active Learning ตัวอย่างขั้นตอนการสอนดังนี้ สอง ดับเบิลยู สาม พี คือ Warm up นำเข้าสู่บทเรียน Presentation ขั้นสอน Practice ขั้นฝึกฝน Production ขั้นสร้างผลงาน และ Wrap up ขั้นสรุป ข้าพเจ้ามีเทคนิคการสอนแบบ ซิปป้า โมเดล เทคนิคการสอนอ่าน เค ดับเบิลยู แอล Plus การสอนฟังและพูดโดยเทคนิค Total Physical Response ผลงานการจัดการเรียนรู้ การใช้เกมช่วยสอนเพื่อฝึกทักษะและการทำงานร่วมกันในกลุ่ม เช่น บิงโก อันสแครมเบิล แฮงแมน ลิสเซินแอนด์เทค ผู้เรียนได้นำเสนอความรู้และผลงานของตนเอง ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น เฟซบุ๊ก ยูทูบ และการแสดงผลงานหน้าชั้นเรียน ประสานงานความร่วมมือกับบริษัท English Online จัดการแข่งขันตอบปัญหาภาษาอังกฤษออนไลน์ ส่งเสริมนักเรียนให้มีโอกาสได้ไปแข่งทักษะวิชาการในด้านต่างๆ เช่น การแข่งขันพูดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ การแข่งขันละครสั้นภาษาอังกฤษ การแข่งขันร้องเพลงคุณธรรม เป็นต้น ด้านความรอบรู้ในการเชื่อมโยงสถานการณ์ต่างๆ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าได้ดำเนินการโครงการครูดีไม่มีอบายมุข เพื่อส่งเสริมนักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยการปลูกผักสวนครัวรับประทานเอง ข้าพเจ้าได้ดำเนินการโครงการธนาคารโรงเรียน เพื่อส่งเสริมนักเรียนให้รักการออมและฝึกทักษะการจัดการในรูปแบบธนาคารโรงเรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการ หนึ่งห้องเรียนหนึ่งโครงงาน โดยเป็นผู้ชี้แนะนักเรียนในการสร้างสรรค์วัสดุเหลือใช้มาสร้างประโยชน์ค่ะ เรื่องของสิทธิมนุษยชน ข้าพเจ้าผลักดันและส่งเสริมการรู้จักสิทธิของนักเรียนในการเลือกตั้งสภานักเรียนและการใช้สิทธิใช้เสียง ข้าพเจ้าเปิดโอกาสให้ผู้เรียนและผู้ปกครองได้ถามข้อสงสัยและประเมินการจัดการสอนของครูอย่างเท่าเทียม ด้านทักษะชีวิต ข้าพเจ้าได้จัดการเรียนรู้แบบบูรณาการทักษะชีวิตให้กับผู้เรียนตามองค์ประกอบดังนี้ การตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น การคิดวิเคราะห์ ตัดสินใจและแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ การจัดการอารมณ์และความเครียด การสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอลิสาจันคำนะคะ ชื่อเล่นชื่ออ้อมนะคะ ตอนนี้เรียนอยู่สมุทรสาครวิทยาลัยค่ะ จบจากโรงเรียนวัดคลองคูนะคะ จะมาพูดถึงครูออยในวันนี้นะคะ ครูออยเนี่ยเป็นครูที่น่ารักสดใสมากๆเลยค่ะ เวลามีอะไรก็สามารถปรึกษาครูออยได้ตลอดเลย ไม่ใช่เรื่องแค่ว่าครูออยเนี่ยจะน่ารักอย่างเดียวนะคะ เวลาครูออยสอนครูออยก็ตั้งใจสอนมากๆเลยค่ะ มักจะมีเกมแล้วก็มีคูปองให้นักเรียนที่เพื่อที่เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยตอบคำถามกล้าตอบคำถามกล้าแสดงออกมากขึ้น ไม่ใช่ว่าครูออยจะเก่งแค่เรื่องนี้นะคะครูออยยังเก่งเรื่องรำเรื่องเต้น แล้วก็ชอบซ้อมละครให้หนูตลอดเลยค่ะครูออยเนี่ยเป็นครูที่ friendly น่ารักสดใสมากๆเลยค่ะ เวลาซ้อมละครกับครูออยนะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ เวลาซ้อมละครกับครูออยเนี่ยครูออยมักจะสอนอะไรหลาย ๆ อย่างให้ทำให้กล้าแสดงออกกล้าพูดกล้าฟังรับรับฟังคนอื่นมากขึ้นนะคะ วิธีการที่จะนำไปใช้ของครูออยนะคะ ก็คือครูออยจะสอนแล้วก็ค่อย ๆ ให้จำบทไปเรื่อยๆค่ะ ก็เลยทำให้หนูเนี่ยกล้าแสดงออกกล้าพูดกล้าคุยกับเพื่อนคนอื่นมากขึ้นค่ะ
ผลงานความภาคภูมิใจ รางวัลที่ หนึ่ง ครูผู้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมจรรยาบรรณวิชาชีพครู ตามโครงการจรรยาบรรณสู่ครูดีเพื่อเด็กดี ครูดีจึงบอกต่อ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูผู้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมจรรยาบรรณวิชาชีพครู ตามโครงการจรรยาบรรณสู่ครูดีเพื่อเด็กดี กิจกรรมคารวะครูผู้สร้าง ผู้นำทางชีวิต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครูดีไม่มีอบายมุข ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูต้นแบบครูดีเพื่อสังคมดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิตระดับเหรียญทองแดง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสมุทรสาคร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครูผู้ได้รับรางวัลการจัดการเรียนรู้ระดับดีเยี่ยม เนื่องในกิจกรรมการนิเทศการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครูผู้ประสานงานหลักกิจกรรมการแข่งขันตอบปัญหาทักษะภาษาอังกฤษออนไลน์ชิงแชมป์ประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนแข่งตอบปัญหาภาษาอังกฤษออนไลน์ รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูผู้ฝึกซ้อมการแข่งขันละครสั้นภาษาอังกฤษระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ หกสิบเก้า